สวัสดีค่ะ กลับมาพบสาระดีๆนะคะ ในช่องพี่แนะแนวพี่แนะนำ StylePu เอง วันนี้นะคะปุ๊ก็มีสาระดีๆที่จะมาแบ่งปันอีกเช่นเคย แต่ก่อนจะไปรับฟังสาระดีๆนะคะปุ๊ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องของปุ๊ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับปุ๊ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ วันนี้นะคะเป็นคำถามที่ฮอตฮิตแล้วก็ถามเข้ามาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นคนไข้ที่ฟอกเลือดในหน่วยของปุ๊หรือจากพี่ๆน้องๆที่ติดตามช่อง YouTube แล้วก็ในเพจพี่แนะแนวพี่แนะนำ StylePu เหมือนกันนะคะ ถามว่าพี่ปุ๊คะ 1 กุมภาพันธ์ 2565 ผู้ป่วยสิทธิ์บัตรทองจะได้ฟอกเลือดฟรีจริงหรือไม่ ต้องบอกเลยนะคะว่าข่าวนี้นะคะมี การเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเหมือนเป็นข่าวลือหรือเป็นข้อมูลที่มีการแชร์ส่งต่อกันมาตั้งแต่ปลายปี 2564 แล้วถูกต้องไหมคะ และล่าสุดเมื่อต้นเดือนมกรานี้นะคะ ก็มีการแชร์ข่าวนี้ออกมาอีกค่ะว่า จะได้รับสิทธิ์นี้จริงๆ วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 ซึ่งใกล้จะถึงแล้ว แล้ววันนี้ค่ะเป็นวันที่ปูทำคลิปแบ่งปันเรื่องนี้นะคะ ก็คือวันที่ 24 มกราคม 2565 คือปูจะบอกแบบนี้นะคะว่าเมื่อก่อนคนไข้บัตรทองใช่ไหมคะ เขาจะฟอกเลือดเนี่ยอย่างแรกเลย ถ้าเกิดว่าหมอวินิจฉัยว่าเป็นโรคไตวายเรื้อรังต้องฟอกเลือดถูกต้องไหมคะ จะต้องฟอกผ่านทางหน้าท้องอันดับแรก และเมื่อมีเหตุให้ทำให้ไม่สามารถฟอกเลือดทางหน้าท้องได้ ผู้ป่วยจึงจะได้มาฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมเนี่ยฟรี แต่ถ้าหากผู้ป่วยคนไหนไม่ยินยอมที่จะฟอกทางหน้าท้อง แล้วมาฟอกทางเครื่องเลยเนี่ยต้องชำระค่าใช้จ่ายเอง แต่ตอนนี้อย่างที่ทราบกันนะคะว่า กระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ ทาง บอร์ดของสปสช.นะคะ ก็มีมติเห็นชอบว่าจะเอาเรื่องนี้เข้าที่ประชุม เพื่อที่จะให้ผู้ป่วยเนี่ยสิทธิ์บัตรทอง สามารถที่จะ เลือกการบำบัดทดแทนไต ไม่ว่าจะเป็นการฟอกเลือดด้วยหน้าท้อง หรือฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมเนี่ยสามารถเลือกได้และ การรักษานั้นจะต้องฟรี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่มีหนังสือแจ้งออกมาชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้น ใครที่มาฟังคลิปของปุ๊นะคะ อยากให้ทุกคนใจเย็นๆ ทุกอย่างนะคะจะต้องรอฟังข่าวที่เป็นข่าวจริง ข่าวที่เป็นข่าวจริงก็คือ ถ้า บอร์ดประชุมหรือมติสปสช.ประชุมกันและเห็นชอบเรียบร้อยแล้วว่าจะให้เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงเมื่อไหร่วันไหน ทางสปสช.เขตใหญ่นะคะเขาจะต้องมีหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษรค่ะแจ้งมายังเขตย่อยตามจังหวัดต่างๆและเมื่อหนังสือมาถึงเขตสปสช.ตามจังหวัดต่างๆปุ๊บใช่ไหมคะสปสช.เขตจังหวัดเนี่ยเขาก็จะแจ้งให้กับศูนย์ไตทุกศูนย์ได้รับทราบ เพราะฉะนั้นผู้ป่วยที่ฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมแล้วเป็นสิทธิ์บัตรทองอยู่ตอนนี้ที่ชำระเงินเอง ให้รอฟังข่าวสารจากห้องไตเทียมไม่ว่าจะเป็นพยาบาลไตเทียมหัวหน้าห้องไตหรือหมอโรคไต คุณจะได้คำตอบที่ชัวร์ที่สุดแน่นอนโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าจะเป็นข่าวที่บอกต่อกันมาหรือว่าแชร์กันมาจากอินเทอร์เน็ตอย่าเพิ่งตื่นตัวตื่นตูมหรือตระหนกตกใจปูเชื่อว่าถ้ามันเป็นเรื่องจริงทุกคนก็จะดีใจถูกต้องไหมแต่วันนี้มันมีมูลแต่ มันยังไม่ได้ฟันธงเชาะว่าได้ว่าใช่ว่าเริ่มได้เลยเริ่มได้จริงโอเคไหมคะเพราะฉะนั้น อยากให้ทุกคนนะคะติดตามข่าวสารเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดในหน่วยไตของตัวเองหรือสามารถกดติดตามในช่องปูได้นะคะถ้าข่าวนี้มีหนังสือยืนยันรับรองออกมาอย่างเป็นทางการเลยนะคะปูก็จะมาอัปเดตข่าวให้ทันที โอเคนะคะสำหรับวันนี้ปูฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันคลิปดีๆนี้ออกไปด้วยสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ